Looking forward to having a, like we said, smooth transition. Much. A transition that's so smooth, it'll be as smooth.
กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์สำหรับการเมืองสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ ทรัมป์ว่าที่ผู้นำสหรัฐคนใหม่พรรคริพับลิกันเดินทางเข้าทำเนียบขาวพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นศัตรูคู่ปรับทางการเมืองกันมาอย่างยาวนานโดยทั้งสองได้ใช้เวลาหารือกันในประเด็นยูเครนและสงครามตะวันออกกลาง ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นโดยทั้งสองผู้นำยืนยันการถ่ายโอนอำนาจครั้งนี้จะเป็นไปอย่างสันติ แม้จุดยืนด้านนโยบายของทั้งสองคนจะแตกต่างกันระหว่างการพูดคุย 2 ชั่วโมงเต็มไบเดนพยายามชี้แจงกับทรัมป์ว่าการสนับสนุนยูเครนถือเป็นผลดีต่อความมั่นคงของสหรัฐเพราะยุโรปที่มั่นคงและเข้มแข็งจะช่วยให้อเมริกาไม่ถูกดึงเข้าสู่สงครามด้านทรัมป์รับปากไบเดนจะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนยุติลงโดยเร็ว แม้ไม่ได้บอกว่าจะทำอย่างไรและทั้งสองได้พูดคุยกันเรื่องสงครามตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทรัมป์และไบเดนต่างถ้อยคำวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา และทีมงานของทั้งคู่มีจุดยืนเชิงนโยบายที่ต่างกันสุดขั้วทั้งนี้พรรคเดโมแครตของไบเดนช็อกต่อเนื่องหลังจากพรรคริพับลิกันคว้าชัยชนะการเลือกตั้งสภาผู้แทนกว่าที่นั่งได้ก่อน 218 ที่นั่ง ทำให้รัฐบาลทรัมป์ 2 เตรียมเข้าคุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งสองสภาถือเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของอดีตและว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ สื่อสหรัฐรายงานความคืบหน้าการเลือกตั้งสภาผู้แทนสหรัฐซึ่งผลการนับคะแนนล่าสุดปรากฏว่าพรรคริพับลิกันคว้ามาได้ก่อน 218 ที่นั่งทำให้ริพับลิกันคว้าชัยชนะได้ครองเสียงข้างมากในสภาล่าง แม้การนับคะแนนจะยังไม่เสร็จสิ้นก็ตามขณะที่พรรคเดโมแครตของรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสได้ 208 ที่นั่ง ชัยชนะในการเลือกตั้งสภาผู้แทนทำให้ทรัมป์และพรรคริพับลิกันเตรียมเข้ากุมอำนาจเบ็ดเสร็จทั้งสองสภาหรือที่เรียกว่าสภาคองเกรสหลังจากที่ริพับลิกันคว้าชัยชนะในวุฒิสภามาก่อนหน้านี้โดยกวาดที่นั่งไปได้ 312 ถึง 226 ที่นั่ง ยื่นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ให้กับทรัมป์และพรรคริพับลิกันชัยชนะทั้งสองสภาจะช่วยให้ทรัมป์สามารถผลักดันแนวคิด ทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ตลอดจนนโยบายและคำสัญญาต่างๆที่เคยพูดไว้ระหว่างการหาเสียงไม่ว่าจะเป็นโครงการในประเทศผู้ลี้ภัยครั้งใหญ่ การลดภาษีการชำระแค้นศัตรูทางการเมืองและการยกเครื่องและปรับลดขนาดของหน่วยงานในรัฐบาลกลางแบบผ่านฉลุยในสภาคองเกรส โดยที่สมาชิกสภานิติบัญญัติของพรรคเดโมแครตแทบจะไม่มีอำนาจตรวจสอบได้เลย ในสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่งพรรคริพับลิกัน กวาดที่นั่งในสภา ผู้แทนได้ก็จริง แต่หลายนโยบายของทรัมป์ยังต้องเผชิญกับ เสียงคัดค้านจากสสและสวริพับลิกัน รวมทั้งกลุ่มผู้พิพากษาหัวเสรีนิยมในศาลสูง แต่ครั้งนี้จะแตกต่างจากครั้งที่แล้ว เพราะทรัมป์ได้เลือก แต่งตั้งพันธมิตรที่จงรักภักดี และล้วนมีแนวคิดขวาจัดเหมือนกัน รวมทั้งแต่งตั้งผู้พิพากษา3คนในศาลสูงสุดด้วยตัวเอง ขณะที่ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนจากพรรคริพับลิกัน ซึ่งได้รับการอนุมัติให้ดำรงตำแหน่งต่อได้ เริ่มพูดถึงกระบวนการยกเครื่องหน่วยงานรัฐบาลกลาง และเตรียมยกเลิกโครงการต่างๆที่พรรคเดโมแครตทำเอาไว้ แม้จะเป็นโครงการที่ได้รับความนิยมขณะที่พันธมิตรของทรัมป์ในสภาผู้แทนก็เริ่มส่งสัญญาณเรื่องการหาทางแก้แค้นเอาคืนผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณาคดีความผิดต่างๆของทรัมป์ซึ่งล่าสุดทรัมป์ได้ประกาศแต่งตั้ง แมตต์ เกตสสรัฐฟลอริดาผู้จงรักภักดีทรัมป์แบบสุดขั้วขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ